รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
เดือนห้าหน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง
ไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวง เสียงสูงจริงๆนี่เธอร้องเพลงอะไรเมื่อกี้ เดือนห้าหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วง
เออนี่
มันเป็นไปได้ยังไง
มันเป็นไปแล้วแล้วผมนี่เครื่องคนเขียนเพลงเนี้ย
ว่าไง
มันเขียนไปได้ยังไงเดือนห้าผ่านไปนี่มันก็ใกล้เดือนหกไอ้เดือนห้ากับเดือนหกมันไม่เดือนอะไรมาขวางอยู่เนี่ยอาจารย์
<laughs> เดือนห้าผ่านไปนี่มันก็ใกล้ก็ถูกแล้วไง
เออเดือนห้าผ่านไปนี่มันจะใกล้เดือนหก
มันต้องเป็นเดือนหกแล้วสิ
เออนี่
มันต้องบอกเดือนห้าผ่านไป นี่ไงมันก็คือเดือนหก
เออตั้งแต่อย่างนี้
อย่างนี้จะถูกเหมือนไอ้คนเขียนเพลงอ่ะ
อืม
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
อืม
นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ มันปิดไฟแล้วมันใส่กลอนแล้วมันจะมาเขียนจดหมายได้ไง
<laughs> มัน
ที่จริงมันต้องแต่งอย่างนี้
แต่งว่า
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า
อืม
นั่งเขียนจดหมายกูก็จะเขียนได้ยังไงกูปิดไฟแล้วนี่ว่า มันต้องอย่างนี้ถึงจะถูก
<laughs> เออมันต้องอย่างนี้บางทีเนี่ยคนเขียนเพลงเขียนไม่รู้เรื่อง
เขาก็เขียนตามจินตนาการ
เออทีนี้เนี่ยอย่างผมเนี่ย
บางเพลงมันหนักมากนะ
อ่ะฮะ
แกงคอยหัวใจพี่คอยน้องอยู่เกาะแก่งเก่าที่เราสมสู่โอ้โห
อืม อืม เขียนไปได้ยังไงเราสมสู่เป็นโอ้บ้า
โป๊จังเลย
โอ้เขียนเพลงนี่แสดงว่าดูหนังเอ็กมาเขียน
<laughs> ไม่หรอกแต่มันความสละสลวยของภาษา
<laughs> อืมอืม
น
อาจจะมัน
ี่ตกลงเมื่อกี้ร้องเรื่องมะม่วงเลยมีเหตุผลอะไรจะถามเรื่องมะม่วง
ก็นี่ไงปัญหา
เพราะว่าจัดรายการเกษตรไปไปมามาจะเริ่มเป็นหนังเอ็กแล้ว
<laughs> ไม่คุยเรื่องเพลง
นี่
บางที
ช่วยเปิดหมวกหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้
อย่าสูงไปแค่นี้พอ
แหมไม่ได้แล้ว
โลกค่อยแจ่มใสหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวจะมาเป็นแมนจูค่ะ
อืม
คือจริงๆนะที่บอกอาจารย์
นะ
เดือนห้าหน้าแล้งลมแรงพัดช่อมะม่วง
อืม
ผมกำลังมีปัญหาจากจะถามอาจารย์นะมันเป็นความรู้แหละความรู้อาจารย์
ว่า ว่าไง
เอ๊ะมะม่วงผมนี่มันกำลังเริ่มออกใบอ่อนๆเนี่ย
อืม
มันจะออกดอกใช่ไหม
<laughs> ดอกเบี้ยนะสิ
ว้าย ทำไมอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่หรอกนายหย่อนธรรมชาติมะม่วงนะ
เออ
เวลาที่มันเริ่มแทง ใบออกมานะ
อ่าฮะ
มันจะเป็นใบอ่อน
นี่แหละใบอ่อน
แล้วใบอ่อนเนี่ย
ครับ
เราจะต้องเลี้ยงให้มันเป็นใบแก่
ต้องเลี้ยงให้เป็นใบแก่ก่อนนะ
ถ้าไม่เป็นใบแก่เต็มที่เนี่ย
ครับ
มันจะออกดอกยาก
โอ้ก็ผม
ยกเว้นพวกลาดสารออกนอกฤดู
อือหือ
ต้องเป็นระยะใบพวงงงไงเสใบพวงเป็นไง
นักอะไรมัน
ใบพวงก็คือ
รู้จักแต่มะเขือพวงมีใบพวง
ใบพวงก็คือใบแก่
อือหือ
นะหรือใบอ่อนที่แตกออกมาแล้วคลี่ใบเต็มที่เนี่ยระยะนี้เขาจะลาดสารกันแต่ธรรมชาติมะม่วง
อ่าฮะ ครับ ครับ
ปีหนึ่งเนี่ยมาจากใบแก่
อืม ครับ
มันจะแทงเป็นใบอ่อน
อืม
มันจะไม่ใช่ออกใบมาทุกวันทุกวันทุกวันไม่ใช่นะ
อืม
พอมันเป็นใบอ่อนมันต้องรอให้ใบอ่อนนะคลี่เป็นใบแก่
ครับ
พอเป็นใบแก่เสร็จแล้วหลังนั้นมันก็จะสะสมมาแล้วแทงใบพรวดมันจะออกมาเป็นชุดๆปีนึงนี้จะออกมาสัก
อืม
3-4 ชุด
ใบอ่อนเข้ามานี่นะ
แล้วก็เป็นใบแก่แล้วก็รอลมหนาวแล้วจะออกดอก
แต่เนี่ยผมรอไม่ไหวด้วยใจร้อน
แล้วใบอ่อนนั้นของนายอนมันเป็นยังไงไปอ่ะ
ก็ใบอ่อนมันร่วงอะที่อาจารย์
อ้าว
นี่ไงผมก็เลยอ้าวใบอ่อนร่วงดอกก็ไม่ออกอะสิว่า
จบเลยถ้าใบอ่อนร่วง
ที่อาจารย์จะแก้ปัญหายังไงใบอ่อนไม่ให้มันร่วง
แล้วร่วงไม่หมดด้วยที่ร่วงอ่ะ
อืม
มันจะเหลือติ่งหูอยู่หน่อยใช่ไหม
เหลือเหมือนเป็นก้านเลย
มีก้านแล้วก็เหลือโคนใบไว้หน่อย
เอออาจารย์ทำไมเป็นยังไงอาจารย์
เจอเข้าแล้ว
เจออะไร
ด้วงกัดใบมะม่วง บางคนเรียกด้วงกรีดใบมะม่วง
อืม
หอยที่ปากคม
นั่นน่ะสิอาจารย์
เวลาเจอใบอ่อนรู้ไหมมันกรีดทำไม
มันกรีดทำไมอาจารย์
มันวางไข่ไง
อ๋อ
มันวางไข่แล้วก็ไข่ออกมาเป็นตัวหนอนมันจะชอนชัยที่ใบอ่อนนะ
อือฮึ
แล้วพอใบมันร่วงนะ
ครับ
ที่มันต้องกรีดให้ใบมันร่วงเนี่ย มันจะให้ลูกหลานมันเข้าดักแด้ในดิน
โอ้ก็รู้จะให้ลูกหลานเข้าไปดักแด้เป็นดักแด้ในดินมึงก็ลงไปอยู่ที่ดินเสือกขึ้นไปบนใบ
ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น
โอ้ต้องอยู่บนใบก่อนให้ร่วง
มันต้องออกไข่ที่ใบเพราะฉะนั้นนายอนถ้าเห็นใบ
อืม ครับ
เราต้องรีบกวาดใบพวกนั้นน่ะ
ฝาดไอใบอ่อนที่ร่วง
เผาทำลาย
อืม
เพื่อจะได้ตัดวงจรมัน
ถ้าไปเผาทำลายเอาไปฝังดินได้ไหมเป็นปุ๋ย
และ เอาฝังดินมันเข้าดักแด้เลยที่มันสบายเลยคราวนี้มันเข้าดักแด้ในดินอยู่แล้ว
อ๋อมันเป็นดักแด้ในดิน
ต้องเผาไปเลยหรือฝังต้องฝังลึก
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ ถ้าเห็นอย่างนี้ปั๊บต้องรีบเอาสารคาร์บาริล 85% ฉีดพ่นใบอ่อนที่แตกออกมาใหม่
ครับ อืม
ไม่งั้นไม่มีใบอ่อนก็ไม่มีใบปรุงอาหารไม่สังเคราะห์แสงมะม่วงมันก็ไม่มีพลังในการที่ออกดอกไง
นี่ไง
ไหนดูซิออกดอกหรือเปล่า
ตอนนี้ก็แล้วว้าย
โอ้ ยเริ่มแล้วเริ่มมีดอกแล้วเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ใช่ดอกไอ้นี่ยุงกัด
อ๋อเหรออ้าว
ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งอาจารย์ไม่ใช่ว่ามันจะบอกว่าเอ้ยใบอ่อนไม่ให้ร่วงแล้วมันไม่เป็นไรตอนนี้ บางใบมันไม่ร่วงแต่เสือกหงิก
แต่มันเป็นไง อ้าว
ใบหงิก
ต้องรอสักครู่ ต้องรอสักครู่
โอ้โหนี่ต้องหงิกรอเลยเหรอเนี่ย
ใช่หยิกไว้ ค้างไว้
เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลตคุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
อาจารย์
ท่านผู้ชมครับ
ผมหงิกนานแล้ว
เรามีเรื่องคุยกันเยอะแยะไปหมด
อาจารย์
<laughs> จะให้นายหย่อนอีกรออยู่ไปก่อน
โอ้โหอยู่ๆที่บอกมีเรื่องคุยกันเยอะคุยกันเรื่องใบหงิกก่อนสิ
นี่เอามือลงก่อน
เออฮะ
บางคนมะม่วงนะพอแตกใบอ่อนออกมานะนี่ที่หย่อนพูดนะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วไอ้หงิกนี่งอโค้งเนี่ยก็เขาแก่
อืมใช่
ใช่ไหม
มัน
โค้งนี้เลย
คล้ายๆเขาแก่จริง
เจอเขาแล้ว
เวลาหงิก นี่อะไรเจออะไรอาจารย์
เขาเรียกว่าเพลี้ยจักระจั่นมะม่วง
มีเพี้ยจักจั่นอีก
แล้วมีสองชนิดอีกนะ
ชนิดแรก
เรียกเพลี้ยจักระจั่นมะม่วง
สอง
ไอ้อีกพวกหนึ่งตัวเขียวๆหน่อยเรียกเพลี้ยจักระจั่นฝอย
โอ้
ฝอยนี่ไม่ใช่โม้มานั่งคุยกันนะไม่ใช่นะ
ไม่น่าหนวกหูเสียบเสียงหมด
<laughs> เวลาแตกใบอ่อนมาถ้าไอ้พวกนี้ไปดูดใบนะ
อืมอืม
ใบจะงอโค้งเลย
อืมโอ้โหมะม่วงนี่มีทั้งด้วงมีทั้งไอ้นี่ด้วย
คือของยามันมีแต่ว่ามันไม่จะเพิ่งไปตกใจมากเรารู้ไว้เพื่อดูเอาถ้าดูไว้ท่านนายอนดูเฮ้ยใบมันเริ่มงอโค้ง
อืม
ไอ้อันนี้เพลี้ยจักจั่นมะม่วงเวลาเราไปตลาดเราจะได้ไปบอกเขาบอกมีปัญหาเพลี้ยจักจั่นมะม่วง
อืมอืมอืม
เขาจะได้หยิบให้ถูกต้องถ้าบอกไม่รู้ใบมันอย่างงู้นมันต้องวินิจฉัยให้เป็นด้วย
แล้วเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงหาวิธีที่จะแก้ใบหงิกงอ
ความจริงอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่ปัญหาแรกอ่ะ
อืม
ที่ว่าด้วงกัดใบมะม่วงอ่ะ
บัด ด้วงกัดใบใบอ่อนร่วง
ถ้าเอาคาร์บาริล 85% มาฉีดพ่นป้องกันอยู่แล้ว
ครับ
กันไอ้นี่ได้ด้วย
อ๋อกันไอ้ใบ
พร้อมกัน
เออกัน
คือยาบางอย่างมันใช้ได้หลายหลายชนิดศัตรูพืช
ครับ
บางอย่างก็ได้ใช้ได้เฉพาะชนิดนั้นชนิดนี้แต่มันใบอ่อนเนี่ยที่มันเสียหายไม่ได้มีเฉพาะแค่นี้นะ
อืม ครับยังมีต่อไปอีกอาจารย์
เป็นไง
ใบทำท่าจะเออให้ดูดีทำไปทำมาใบไหม้ซะอีก ทีแรกก็คิดว่าเฮ้ยใครมาก่อไฟลมฟันมะม่วงกูวะเนี่ยใบไหม้หมดเลย
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
อะไร
เพลี้ยไฟ
เพี้ยไฟมาอีกเหรอ
แต่เป็นเพลี้ยไฟคนละตัวนะ
อันนี้คือเพี้ยไฟ
เพลี้ยไฟมะม่วงเนี่ยนะ
อือฮึ
เพลี้ยไฟตัวนี้นายอนถ้าใบอ่อนแตกออกมานะ
อือฮึ
แล้วก็ใบไหม้เป็นสีน้ำตาลแล้วใบจะเล็กนะ
อือฮึ
นี่เพลี้ยไฟดูดกิน
ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยเราแก้ตามเหตุ
ครับ
แล้วมันยังมีไม่ใช่แค่นี้
อือฮึ
ไอ้พวกใบแหว่งใบเว้าแมลงค่อมทองมากัดกิน
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
ครับ
มะม่วงเนี่ย ถ้าเสียใบไปชุดหนึ่งนะโอ้โหเสียหายเยอะ
ครับ เออไอใบอ่อนที่มันจะออกมาเนี่ยเราต้องดูแลรักษา
ใช่ เพราะว่าใบมันจะต้องแตกเป็นช่วงเป็นชุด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 ไป
อือฮึ
ทีนี้ อย่างเวลานี้เดือนอะไรล่ะเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยก็เดือน
มกรามั้ง
สิงหา
อะไรสิงหาเหรอ
เออ มันจะแหมจะสิ้นปีไวขนาดนั้น
อยากได้โบนัสสิ
<laughs> อันนี้อยู่สิงหาเออสิงหากันยาเนี่ยเดี๋ยวลมหนาวจะมา
เพราะฉะนั้น
ครับ
ใครที่ปลูกมะม่วงแล้วต้นยังงอกแงกงอกแงกอยู่
อืม
รีบเลยเร่งเลยตอนนี้
เดือนนี้
เพราะว่ามะม่วงจะออกเดือนได้ใบชุดนี้ชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้อีกชุดหนึ่ง
อืม
จะแทงใบออกมาได้อีก2ชุด
และหลังจากนั้นก็จะออกดอก
ต้องเตรียมตัวออกดอกไว้ดอกแล้ว
ทีนี้ทำยังไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีใส่ปุ๋ย
อ่าฮะ
เราก็ถ้าดินมันแน่นเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่
อืม ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
สูตรใส่
15 3ตัวเนี่ยนะแต่ความจริงเราต้องใส่มาตั้งแต่เมื่อต้นฤดูแล้วล่ะ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าคิดว่าใส่แล้วมันยังไม่สมบูรณ์พอเพียงเสริมได้
อืม ครับ
เอาเฟสติลอนฉีดใบหน่อย
อ่า
เป็นธาตุอาหารเสริมอาหารรองนะ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยใส่หน่อยเนี่ย
อ่า
รายการเราก็ปุ๋ยพีระมิดนี่ไง
ใช่
เป็นปุ๋ยราคาแพงหน่อย
ปุ๋ยราคาแพงไอการที่จะหยิบปุ๋ยพีระมิดของเราไปใส่ในต้นมะม่วงเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกเสมอเสมอใส่บริเวณรอบพุ่ม
รอบทรงพุ่มอย่าไปใส่ตรงโคน
เออ เออบางคนเอ๊ะจะใส่ตรงไหนว่าพุ่มมันอยู่แค่ไหนก็ไปตัดใบให้มันออกให้พุ่มมันเหลือเล็กๆอ๋อ
ไม่ได้ <laughs> รอบทรงพุ่ม
เออคือพุ่มเขาอยู่ตรงไหนบะ
แต่ถ้านายหย่อน ไม่ถ้าไม่พรวนรอบพุ่มนะ
อือหือ
อาจจะขุดเป็นหลุมๆก็ได้
อืม
รอบๆต้นอาจจะสัก 4 ทิศ8
ครับ
ทิศ
อืมแล้วเดี๋ยวเขาจะดูดไปเอง
แล้วเขาก็จะดูดไปกินไปรดน้ำให้เรียบร้อย
แต่ อืมต้องถามอาจารย์เลยเป็นความรู้เลยนะ
เนี่ย
ต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยเขา รากเนี่ยเขาพุ่มอยู่ตรงไหนรากถึงตรงนั้นเลยอ่ะ
ไอ้นี่หมายถึงรากขนอ่อนที่ดูดอาหาร
อืมพุ่มอยู่ตรงไหนรากถึงนั่น โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ว่าพืชชนิดไหน
อืม
ที่เราพูดถึงมะม่วงมันเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เพราะฉะนั้นมันจะมีรากแก้ว
ครับ อืม
รากกิ่งรากแขนง
อืม
แล้วรากที่อยู่ชายพุ่มเนี่ยเขาเรียกรากขนอ่อนไอ้รากเนี่ยสำคัญ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเป็นอย่าง นายหย่อนไปปลูกอ้อยปลูกไผ่
อืม อืม
พวกหญ้า
อืม
ไอ้พวกนี้จะเป็นรากฝอย
คือ
รากทุกเส้นจะเป็นเท่ากันหมดเห็นไหมเป็นกระจุก
มันไปไม่ถึงไปมันไปไม่ถึงพุ่ม
มันไม่มีพุ่ม
โอ้
ไอ้พวกนี้ไม่มีพุ่ม
เออฮะ
มันจะขึ้นเรียวไปเป็นแท่งไปอย่างนั้นนะ
ครับทีนี้เอาก่อนจะหมดเวลาอาจารย์
ฉันจะต่อท้ายหน่อย
ครับ
พอใส่ปุ๋ยชุดนี้แล้วนะ
อือฮึ
พอไปถึงประมาณสักปลายกันยา
ครับ
ต้องปรับสูตร
ต้องปรับสูตรปุ๋ยใช่ไหม
ต้องไปใช้12 24 12
เพราะอะไรอาจารย์
เตรียมตัวให้ออกดอก
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะ
ครับ
พอใส่ปุ๋ยนี้ไปรดน้ำประมาณสัก20วันหลังจากนั้น
อืม
ต้องหยุดน้ำเลยนะหย่อน
หยุดน้ำ
อย่าให้น้ำเลยนะเพราะถ้าให้น้ำจะแตกใบใหม่ไงแตกใบอ่อนไง
เพราะอะไรอาจารย์ อ๋อเดี๋ยวบ้าใบอีก
พอแตกใบอ่อนปุ๊บกลายเป็นใบไม่มีดอกไง
ไม่มีดอกทีนี้เดี๋ยวก่อนหมดเวลานิดหนึ่งอาจารย์ต้องถามบอกว่าเป็นความรู้นะสำหรับบางคนบอก
แล้วนี่ที่คุยมาตั้งแต่ต้นนี่ไม่ใช่ความรู้ไง
ไม่เป็นความรู้ช่วงจบรายการ
อ๋อ
บางคนบอกอ้าว
ว่าไง
ดอกมันร่วง พอออกดอกมาโอ้โหดอกกระงามสะพรั่ง ดอกร่วง
โอ้โห เอาเป็นว่าให้รอตอนปลายปีมันใกล้จะออกดอกค่อยคุยกันเถอะเรื่องนี้
นะ
เพราะถ้ามาคุยตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะลืม
มันก็จะไม่เขาเรียกมันไม่เข้ากับฤดูกาล
อ๋ออ่ะนิดหนึ่งก็ได้นิดนึง
เอาเป็นว่าก่อนจะจบรายการต่อไปนี้เราจะมีภาษิต
สุภาษิตท้ายรายการ
นายอนมีภาษิตท้ายรายการว่าไง
ภาษิตของเราใช่ไหม แหมกระทันหันเนี่ยนึกทันนี่แหละเลยบ้า
เวลาวารีไม่เคยคอยใคร
เออใช่
เพราะฉะนั้นผู้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม
คือผู้ที่รู้จักใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ทั้งตนเองและครอบครัวและส่วนรวมอย่าหายใจทิ้งไปวันๆคิดทำอะไรกันก็ทำเถิด
อืม โอ้โห เออ
ภาษิตกะเหรี่ยงแควกแควกแควก
<laughs> อ้าวหมดเวลาวันนี้นี่เลยครับนะครับเหมือนเดิมอาทิตย์นี้เนี่ยอาจารย์จะแจกหรือไม่แจกผมไม่รู้แต่ผมแจก
ยังแจกเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศอยู่
อ๋อยังแจกอยู่อ่ะ ถ้าใครอยากได้ก็มาหาได้นะ
จ้ะ
วันนี้เราไปรอเลย
จ้ะ
เดี๋ยวเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคนมารอรับแจก เราจะต้องไปรอที่โรงเจ
จ้ะ
<laughs>